สวัสดีค่ะพี่น้อง ภูมิใจสวัสดีครับก่อนลูก
คืออะไร
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ พาพี่น้องยางลงทงหน้าค่ะมื้อนี้ มาเอาผักกามพี่น้องเนี่ยผักกามบักหลายดอกกาม ยายขันคุณ แม่เรามาก่อนเหรอพี่น้องในกำลังออกดอกงามๆพอดีเลยพี่น้องเอ้ยดอกผักกาม กำลังลวกแซ่แสบเนาะพี่น้องเนาะเอาไปดอง เอาไปแช่น้ำดองกิน เราไปเอาน้ำกันค่ะหลายคักหลายแหน่ต้นอยุสูงเสียวได้หลายบ่บุ บรรยากาศทงไห้ทงหน้าคือเก่าพี่น้อง ภูมิใจก็อยากออกมานำเออย่างลูกย่าง
คืออะไร
เออคือเออนั่นละย่างแล้ว ย่างให้เราแยกขันสิเดี๋ยวเดี๋ยวซอยแยกขันแล้ว ออกดอกงามคักเลยค่ะพี่น้องหลายๆเลยเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆนะพี่น้องเนาะทางนี้ลูกทางนี้ ทางนี้เดี๋ยวทางนี้ ไปย่างเตือนเร็วๆ ป้าดพี่น้องหลายเลยค่ะ มันคืออยู่สูงแท้ล่ะ หาอยู่หากินแบบบ้านๆนะพี่น้องเนาะ หาแรงมาดอกกามก็ออก
คืออะไร
ไปย่างกันเร็ว ป้าดพี่น้องเบิ่งแน่ แต่ยอดอ่อนๆงามดอกอ่อนๆงามๆหลายคักหลายแน่พี่น้องก็อยู่สูงแท้ล่ะสิขึ้นเอาได้บ่ล่ะพี่น้องเอ้ย มันนะค่ะ แม่เรามาก่อนเหรอพี่น้อง ได้คู่หนึ่งแล้ว ลงไปหายายลูกลงไปหายายนะ อึด แม่เรามาออกก่อนเลยพี่น้องหลายคัก นี่ ได้คู่หนึ่ง นี่พี่น้อง
ทำไมวะ
ยายเก็บผัก ครับ หลายคักพี่น้องคืออยู่สูงแท้แค่นี้ให้จะเอาได้ล่ะ น่าก็บอกกล้าขึ้นซะดิสูงสูง บางในพี่น้องสูงสูงแม่งามค่ะงามแน่หลายคักหลายแน่ ฮะ พอแล้วพี่น้องพอแล้ว เออขออนุญาต เหลืออยู่สูงๆค่ะพี่น้องเอาบ่ได้มันสูงโพดบ่กล้าขึ้น <laughs> มีแต่ดอกอ่อนๆพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมาเก็บซอยกันค่ะ ดอกอ่อนๆเลยค่ะบางนี้ กำลังดองแสบเลยพี่น้องซ้ำนี่ ก็รั่วอยู่ค่ะ โอ้ย อยู่สูงโพดพี่น้องเอ้ย บ่กล้าขึ้นสูงยาน <laughs> ยานความสูง <laughs> เนี่ยพี่น้องเอ้ยเสียดายเนาะ ตัดให้มันลงมาต่ำๆปีหน้ายังได้กินต่ำ นะพี่น้องมาแกะน้ำกันข้าววันนี้ ตั้งกล่องก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แม่เราก็นั่งเก็บ หาอยู่หากินแบบบ้านๆเท่าเนาะพี่น้อง ตื่นสองมาหาอยู่หากินก่อนเลย <laughs> หนาวท่านได้ล้างอยู่ <laughs> ครับ ดอกอ่อนอ่อนค่ะ มาเอาไปดองเด้อพี่น้องมาขึ้นมาเอาไปขึ้นไปดอง
ดอกไม้กินแน่ก็วางกินตัว ฝากไม้แน่
ดองอะไรเนี่ย
ฝากไปกิน
บอกไม่เกียงมาเอา
มันมาหาลูก
หลานมันอันลูกเคยอยากลูกเคย
อยาก ผมรู้ผู้ใดทายตาม
ฮะ
มันรู้
ว่าทางนี้กันนะแม่ประแพทย์ คนกันเด้อครับ หลายคักหลายแน่ เบิดไปแล้วนี่ สามสี่ไห้ก็เบิด งามนะพี่น้อง งาม คุณจะได้เหยียบลูกคุณจะได้เหยียบ
โอ้ย
เก่าก็เล่าแม่ปีเก่าก็เล่าอีก
เขาเรียนเลย
เรียนยังมามันจะขี่ขี่
เรียนหนักมาก
ขี่จน จนมันนอกไปก็สอบไหม อาการมันก็ผิดปกติให้เห็น
ฮักมาหักกันก็ยิ่งที่เลยเขาก็มีเขาก็ซ่อมไปกัน แต่ว่ากูหักคุณหักกูกูบ่มัก
อืม
หักทุกคนกูหักทุกคน
ยังไม่ได้ เสียหมู เสียหยา คุณใจมึงเด็ดเลยยังคุณใจนี่เอา
เออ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  ไป ไปน้ำเนี่ย อืม
นี่พี่น้องมีแต่ดอกอ้อยต้อยเลยค่ะว่ามีใบ อ่อนๆงามๆ พี่น้องกลับบ้าน
ก็ต้องปลูกได้
ได้หลายเลยค่ะพี่น้องอยู่บ้านก็มีอีกคู่หนึง ได้ห่อบ่ไงเลยค่ะ เดี๋ยวสิมาเอาอีกอยู่พี่น้องเอ้ยเสียดาย เอาซื้อเอานี่ เขาออกหน้า
ไป
แล้วพี่น้องกลับบ้านค่ะบ๊ายบายภูมิใจ กลับบ้านแล้วครับ กางเกงกับหัวโล พี่น้องกลับบ้านค่ะวันนี้เอาไปแช่น้ำเนาะค่ะ สามสี่มื้อก็ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย สามสี่มื้อก็จืดแล้ว
พาก็ยังมันลุงให้ยังดอกจังสิ
ไปให้ไหนย่าง
มา
กลับบ้านแล้วครับ กางเกง ดึงกางเกงขึ้น ดึงกางเกงขึ้นลูก
มาพี่มาพี่
ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อค่ะ ที่เป็นมาหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ด้วยพี่น้องเด้อเพื่อสิให้มีกำลังเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะ ก็ยากพี่น้องลูกก็ยาก คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ผู้ใจสวัสดีครับก่อนลูกหันมาสวัสดีครับก่อนเร็ว หันมาสวัสดีครับก่อนเขียดพี่น้องเขียด สวัสดีค่ะเอา
แต่แต่ว่าหลดฟ้าเฮา